จรวดหลายลำกล้อง BM-21 เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบติดตั้งท้ายรถบรรทุกสัญชาติโซเวียตซึ่งก็มีประจำการในกองทัพกัมพูชาเช่นเดียวกันโดยใช้กับจรวด M21OF ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 122 มิลลิเมตรไม่นำวิถี ระบบจรวดแบบนี้ได้รับการพัฒนาในช่วงต้นทศวรรษ 1960 เพื่อแทนที่เครื่องยิงจรวด BM-14 ขนาด 140 มิลลิเมตรรุ่นก่อนหน้าโดยพัฒนามาจากเครื่องยิงจรวดคัตยูซาหรือ BM-13 ที่ใช้งานมาตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยมีการประจำการในครั้งแรกในปี 1963 ปัจจุบันเครื่องยิงจรวดรุ่นนี้มีประจำการในหลายประเทศในกลุ่มประเทศสนธิสัญญาวอร์ซอรวมทั้งประเทศกัมพูชาด้วย ระบบยิงจรวดแบบนี้ประกอบไปด้วยเครื่องยิงจรวด 40 ลำกล้องโดยมี 4 แถว แถวละ 10 ลำกล้องติดตั้งบนรถบรรทุก 6 ล้อและรถบรรทุกจรวด 60 ลูกสำหรับบรรจุจรวดใหม่ ในหนึ่งหน่วยใช้ทหารประจำการ 5 นายสามารถยิงจรวดทั้งหมด 40 ลูกได้ภายใน 20 วินาทีและบรรจุใหม่ได้ภายใน 10 นาที แต่ละลูกมีความยาว 2.87 เมตรมีพิสัยการยิงอยู่ที่ 20-30 กิโลเมตร น้ำหนักหัวรบ 20 กิโลกรัม ตามข้อมูลบางแหล่งกัมพูชามีระบบจรวดหลายลำกล้องแบบนี้ประจำการในกองทัพราวประมาณ 100 ระบบโดยจรวดบรรจุกับระเบิดรถถัง ระเบิดสังหารบุคคล ลูกระเบิดขนาดเล็กสำหรับทำลายรถถังระเบิดควันไปจนถึงทุ่นระเบิดใต้น้ำแต่ BM-21 ก็มีข้อเสียอยู่เช่นกันโดยเฉพาะความแม่นยำที่ BM-21 มีไม่มากนักจึงทำให้ไม่สามารถทำการโจมตีที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงได้ ดังนั้นความมุ่งหมายของอาวุธประเภทนี้คือการทำลายเป็นพื้นที่ ซึ่งนั่นก็หมายถึง การใช้อำนาจการยิงในการทำลายเป็นวงกว้างโดยรถ1คันมีจรวด 40 นัดจรวดทั้ง 40 นัดสามารถยิงหมดได้ภายใน 20 วินาทีและ 1 กองพันมีจรวดหลายลำกล้องบรรจุทั้งหมด 18 ระบบนั่นก็คือ 1 กองพันสามารถทำการยิงได้ถึง 720 นัดในการยิง 1 ครั้ง จรวดทั้ง 40 นัดจากรถ 1 คันสามารถทำการยิงได้ครอบคลุมพื้นที่ราวๆ 20,000 ตารางเมตร โดยในภูมิภาคอาเซียน นอกจากกัมพูชาที่มี BM-21 ใช้งานแล้ว ยังมีอีกหลายประเทศ อย่างเช่นประเทศเวียดนามประจำการด้วยสกัดจากรัสเซียโดยไม่ทราบจำนวน และประเทศลาวก็มี BM-21 ใช้งานเหมือนกัน ส่วนประเทศไทยเราก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีจรวดหลายลำกล้อง DTI-1 และ DTI-1G นำวิถีซึ่งผลิตโดยคนไทยประจำการในกองทัพบกไทยด้วย DTI-1 และ DTI-1G จะสู้กับ BM-21 ของกัมพูชาได้หรือไม่ หรืออันไหนดีกว่ากัน ที่นี่มีคำตอบครับ โดยจรวดทั้งสองชนิดต่างกันพอสมควร ตั้งแต่ปริมาณจรวดที่ยิงได้ต่อหนึ่งครั้ง ซึ่ง BM-21 มีจรวดบรรจุทั้งหมด 40 นัดใน 1 ชุด การยิง 1 ครั้ง BM-21 สามารถยิง 1 ครั้งได้จำนวนนัดที่เหนือกว่าทั้ง DTI-1 และ DTI-1G ครับ สำหรับอำนาจการทำลายล้างนั้น จรวด BM-21 ใช้จรวดขนาด 122 มิลลิเมตร บรรจุดินระเบิดราวๆลูกละ 25 กิโลกรัม ยิงได้ไกล 40 กิโลเมตร ส่วน DTI-1 นั้น ใช้จรวดขนาด 302 มิลลิเมตร ใช้ดินระเบิดลูกละ 150 กิโลกรัม มีระยะยิง 180 กิโลเมตร ทั้งสองระบบต่างก็เป็นจรวดที่ไม่นำวิถีเหมือนกัน ส่วน DTI-1G นั้นสามารถนำวิถีได้ด้วย และทดสอบมาแล้วว่าแม่นยำมาก ในการแม่นยำและการทำลายล้างนั้น DTI-1 มีการทำลายล้างได้มากกว่า และสามารถยิงได้ไกลกว่า ส่วน DTI-1G นั้นมีความแม่นยำมากกว่า และมีอำนาจการทำลายล้างกว่าเช่นกัน ในส่วนนี้ BM-21 ของกัมพูชาแพ้ไปครับ สำหรับ BM-21 และ DTI-1 นั้น ข้างต้นจึงน่าจะเทียบกันลำบาก กัมพูชาได้เปรียบตรงที่ว่ามีการบรรจุกระสุนได้เยอะกว่า แต่อย่าลืมว่าขนาดจรวด ขนาดหัวรบ และขนาดระยะยิง DTI-1 ของกองทัพไทยก็ใหญ่กว่า และยิงไกลกว่า BM-21 ของกัมพูชาอยู่หลายเท่า และไม่ต้องไปพูดถึง DTI-1G ระยะยิงหวังผลได้ไกลกว่ามาก แถมมีความแม่นยำในระบบนำวิถีด้วย ส่วนอำนาจการทำลายล้างนั้น จรวด BM-21 มีดินระเบิด 25 กิโลกรัม รัศมีการทำลายล้าง อาจจะเทียบได้สักบริเวณไม่เกินอาคาร 1-2 หลัง แต่ DTI-1 นั้น รัศมีทำลายล้างของมันราวๆ1สนามฟุตบอล โดยจรวดหลายลำกล้อง DTI-1 และ DTI-1G สามารถใช้เป็นอาวุธเชิงรุกและเชิงรับ โดยสร้างความได้เปรียบในสนามรบ ด้วยสมรรถนะที่ดี โดยเฉพาะคุณสมบัติ ความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ เปลี่ยนที่ตั้งยิงได้ในเวลาอันรวดเร็ว มีความอยู่รอดในสนามรบสูง แต่ยังว่านะครับ เราอย่าได้ดูถูกแสนยานุภาพของกองทัพกัมพูชาโดยเด็ดขาด โดยกองทัพบกกัมพูชา ถือเป็นเหล่าทัพที่สำคัญที่สุดในบรรดา3เหล่าทัพ อาวุธส่วนมากจะเป็นอาวุธจากค่ายสังคมนิยมเดิม อย่างสหภาพโซเวียต และสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยกองทัพกัมพูชาประกอบไปด้วย กรมทหารราบ9กรม กองพันยานเกราะ3กองพัน กรมทหารช่าง4กรม และกองพลน้อยต่อต้านการก่อการร้าย3กองพล โดยมีกำลังทหารประมาณ 124,000 นาย งบประมาณกลาโหมอยู่ที่ประมาณ 120 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีโดยประมาณ อาวุธส่วนมาก เป็นอาวุธในยุคสงครามเย็นที่เคยใช้ในสงครามกลางเมือง ในปัจจุบัน อาวุธหลายรายการได้รับการช่วยเหลือจากจีน รัสเซีย และสหรัฐอเมริกา แต่เราก็ยังไม่เห็นประโยชน์อันใดที่เราจะทำสงครามกับกัมพูชา เพราะถ้าเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆ ก็หมายความว่าประเทศเราล้มเหลวทางการทูตและการเจรจาอย่างสิ้นเชิง และน่าจะเป็นความล้มเหลวครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
ជាក្រុម។